สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Scout Guide to the Zombie Apocalypse 3 ลูกเสือปะทะซอมบี้ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2015 นะครับ บอกเลยว่าเป็นหนังซอมบี้ที่ปั่นประสาทจัดๆเลยนะ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆจะต้องชอบหนังเรื่องนี้แน่นอน สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่หนุ่มเซอร์มาเจ พี่แกเป็นพนักงานทำความสะอาดในแลบทดลองวิทยาศาสตร์ เขาก็มาถูพื้นในแลบซึ่งมีคนทำงานอยู่แค่คนเดียว ระหว่างนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ออกไปกดของกินนะครับ เขาก็กำชับว่าห้ามแตะอะไรเด็ดขาด แต่พี่แกก็ซนจัดเข้าไปแอบดูสิ่งที่อยู่ภายใต้ม่าน ซึ่งมันก็คือชายคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ โดยรอบตัวของเขามีเส้นเลือดปูดเต็มไปหมด แต่ทันใดนั้นเขาก็ขยับทำให้หนุ่มเซอร์ของเราตกใจจนทำข้าวของเละเทะ จากนั้นชีพจรของเขาก็หายไปนะครับ ไอ้หนุ่มมันเลยพยายามปั๊มหัวใจแต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล พอปั๊มไปสักพัก มือของเขาก็ทะลุเข้าไปในร่างของศพ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ศพตื่นขึ้น เหมือนว่าชายคนนี้จะถูกทดลองจนกลายเป็นซอมบี้ ทั้งสองก็ไล่กระทืบกันอยู่สักพักเลยนะครับ แต่พี่นักวิทยาศาสตร์ของเราก็ไม่รู้อะไรเลยสักนิด พี่แกมัวแต่กดขนม จากนั้นหนุ่มเซอร์ก็เดินออกมาด้วยสภาพโตเต๋ แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รอด โดนซอมบี้แดกไปหวานอีกหนึ่ง ภาพก็ตัดมาที่วิดีโออธิบายการเป็นลูกเสือ ซึ่งมันก็มีคนนั่งดูอยู่แค่คนเดียว แถมเขายังไม่สนใจจะสมัครเข้าชมรมเลยแม้แต่น้อย และสมาชิกทั้งหมดก็มีแค่ 3 คน ประกอบไปด้วยออกี้ คาร์เตอร์ และตัวเอกของเราเบน ออกี้ก็บอกไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็มีคนมาสมัคร คาร์เตอร์ก็บอกชาตินี้ก็ไม่มีคนมาสมัครหรอก หัวหน้ากองโรเจอร์เลยบอกให้เขาพูดจาดีๆหน่อย เบนเลยบอกว่าเขาเห็นด้วยกับคาร์เตอร์ คงไม่มีใครมาสมัครเพิ่มเราเสียเวลาเปล่า แต่โรเจอร์ก็บอกคืนนี้เป็นคืนพิเศษของออกี้ เพราะเขาจะได้รับรางวัลสูงสุดในการเป็นลูกเสือ ซึ่งมันก็คือตรานกอีแร้ง พวกเขามีนัดกันตั้งแคมป์ในคืนนี้ ระหว่างกลับคาร์เตอร์ก็บอกกับเบนนะครับว่าเราต้องบอกออกี้ได้แล้วว่าเราจะเลิกเป็นลูกเสือ แต่เบนก็ยังไม่อยากบอกคืนนี้เพราะมันเป็นคืนพิเศษของออกี้ ไอ้คาร์เตอร์อยากจะเลิกเป็นลูกเสือเต็มทีเพราะมันดูกระจอก มันอยากไปทำอย่างอื่นเพื่อจีบสาว ไอ้หมอนี่มันพร้อมเสียตัวเต็มที แต่ทั้งสองก็คุยกันโดยไม่ได้มองทางนะครับจนเบนขับรถเสยกวางเขาให้อย่างจัง พอลงไปดูกวางตัวนั้นก็นอนไส้ไหลไปหวั่นไปที่เรียบร้อย เบนก็ต้องมานั่งเปลี่ยนยางอะไหล่ ในตอนนั้นเองพี่สาวของคาร์เตอร์และเพื่อนของเธอก็ขับรถเข้ามาพอดีเบนแอบชอบเคนดัลมาตั้งแต่ม.ต้นแต่เธอก็ดันมีแฟนแล้วไอ้คาร์เตอร์มันก็มาหลีเพื่อนของพี่สาวโดยเธอมีชื่อว่าโคลอี้เจฟแฟนของเคนดัลก็มาแซวเครื่องแบบลูกเสือของเบนนิดหน่อย โคลอี้ก็บอกกับเจฟว่าเธอมีไอเดียเจ๋งๆส่วนเคนดัลก็บอกกับเบนว่ากวางมันคงโอเคกว่ารถเธอนะเพราะฉันไม่เห็นมันเลยเบนที่เพิ่งเห็นกวางนอนไส้ไหลอยู่เขาก็ตกใจนะครับที่จู่ๆมันหายไป แต่ทันใดนั้นคาร์เตอร์ก็เข้ามาทำให้เขาตกใจพี่แกตื่นเต้นมากที่โคลอี้ชวนไปปาร์ตี้ลับของพี่ม.6 เบนก็บอกมึงดูก่อนว่ากวางมันหายไปไหนแต่ไอ้คาร์เตอร์ก็ไม่สนนะครับมันสนแต่จะต่อโคลอี้อย่างเดียวจากนั้นมันก็เสนอว่าเราจะไปแคมป์กันก่อนเพราะเบนไม่อยากทิ้งออกี้แล้วพอทำกิจกรรมที่แคมป์เสร็จแล้วออกี้กับโรเจอร์จะหลับในตอนนั้นเราจะแอบออกไปแล้วกลับมาในตอนเช้าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอได้ยินแผนเบนก็ยอมตกลงนะครับแต่ในขณะนั้นป้าข้างบ้านก็เข้ามาด่าคาร์เตอร์เธอบอกให้คาร์เตอร์ไปบอกพ่อว่าเลิกวางถังขยะขวางหน้าบ้านเธอสักทีซึ่งป้าแกก็เลี้ยงแมวเป็นฝูงเลยนะครับเห็นแล้วผมอยากได้บ้าง โรเจอร์ก็เข้ามาตั้งแคมป์รอเด็กๆในป่าแต่ระหว่างทางเขาก็โดนกวางดักทำร้ายซึ่งมันก็คือกวางตัวที่โดนเบนชนนะครับกลายเป็นว่าไอ้กวางตัวนี้เป็นซอมบี้กว่าจะจัดการมันได้ก็เล่นเอาแทบแย่แต่จากนั้นเขาก็โดนซอมบี้นักวิทยาศาสตร์สวบเขาให้เล่นเอาตาลอยเลยทีเดียว ทางด้านคาร์เตอร์มันก็มาจ้างคนบ้าหน้าร้านสะดวกซื้อให้เข้าไปซื้อเบียร์ให้เพราะอายุของทั้งสองคนยังไม่ถึงนะครับพวกพี่แกอยู่แค่ม.4 เองนะซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าตอนผมอยู่ม.4 นี่อายุเท่าไหร่ ทันใดนั้นก็มีตำรวจสาวทรงโตเดินผ่านมันก็ไม่พลาดที่ไอ้คาร์เตอร์มันจะเหลียวมองนะครับเพราะไฟหน้าของเธอมันบึ้มของจริง จากนั้นคนที่เดินผ่านมาอีกคนก็คือเดนิสบอกเลยว่าสาวเมืองนี้มีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเดนิสเคยเรียนม.ปลายที่โรงเรียนเดียวกับทั้งสองแต่เธอออกไปเมื่อ2 ปีก่อนไอ้คาร์เตอร์บอกตอนนี้เธอเป็นนักเต้นระบำโป๊แต่ทางด้านในร้านไอ้คนที่เขาจ้างไปซื้อเบียร์มันก็ซื้อแต่ของไร้สาระก็แน่นอนเพราะพวกพี่แก่ไปจ้างคนเสียสติคาร์เตอร์มันก็พยายามไปเอาเงินคืนนะครับเดนิสที่ซื้อของเสร็จเธอก็เดินออกมาแต่ในขณะนั้นสายกระเป๋าเธอก็ขาดพอดีเบนเลยเข้าไปช่วยเก็บของเขาก็ซ่อมกระเป๋าด้วยเงินขัดสมาธิไอ้หมอนี่จีบสาวด้วยวิชาลูกเสือ ทั้งสองก็ได้คุยกันอยู่สักพักนะครับเบนก็ถามว่าคุณทำงานร้านตรงข้ามเหรอซึ่งเดนิสก็บอกว่าใช่ ทั้งสองก็ดูจะคุยกันถูกคอเดนิสเลยเข้าไปซื้อเบียร์ให้เพื่อเป็นการตอบแทนเรื่องกระเป๋า เสร็จแล้วทั้งสองก็มาที่แคมป์แต่มีเพียงออกี้ที่มาถึงก่อนนะครับโรเจอร์หายหัว พวกเขาก็สงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะปกติโรเจอร์จะเป็นคนมาเตรียมทุกอย่างเป็นคนแรกออกี้เลยคิดว่านี่เป็นบททดสอบของเขาทั้งสามเลยช่วยกันกางเต็นท์โดยที่ไม่รู้เลยว่าโรเจอร์โดนซอมบี้แดกไปแล้วแต่จนมืดก็ยังไม่มีวี่แววของโรเจอร์ไอ้คาร์เตอร์มันก็แกล้งปามาร์ชเมลโล่แปะหัวออกี้นะครับจากนั้นพี่แกก็ไปขอเซลฟี่ ทั้งสามเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ ออกี้ก็บอกตอนเดินขึ้นมาเขาเจอต้นไม้ที่ทั้งสามสลักชื่อเอาไว้ตอนเด็กๆ เบนก็บอกมันผ่านมา 7 ปีแล้วนะ ต้นไม้ยังอยู่อีกเหรอ บทสนทนาก็ไปเกี่ยวกับพ่อของออกี้ ซึ่งมันก็ทำให้เขาซึมไปแป๊บหนึ่ง เนื่องจากพ่อของออกี้จากไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ในหนังไม่ได้บอกนะว่าเขาจากไปได้ยังไง เบนก็บอกออกี้ว่านายพูดเรื่องนี้กับเราได้นะ แต่ออกี้ก็บอกเขาไม่อยากทำเสียบรรยากาศ และพอออกี้หลับ คาร์เตอร์มันก็แอบมาปลุกเบนให้ไปปาร์ตี้ ซึ่งในปาร์ตี้มันก็ดูสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับ ระหว่างทางเบนก็เจอมีดนำโชคของโรเจอร์ เขาคิดว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเพราะโรเจอร์ไม่มีทางทิ้งมีดเล่มนี้ แต่พอมาถึงที่รถ ออกี้ก็มาดักรออยู่แล้ว ทั้งสองเลยรีบลงไปอธิบาย แต่ออกี้ก็รู้ว่าพวกเขาจะไปไหน ไอ้คาร์เตอร์มันเลยใช้โอกาสนี้บอกออกี้ว่าพวกเขาจะเลิกเป็นลูกเสือ มันบอกว่าตอนเด็กๆมันก็สนุกดีหรอก แต่ตอนนี้เราโตแล้ว ออกี้เลยบอกให้ทั้งสองไปปาร์ตี้เถอะ ส่วนตัวเขาก็เดินกลับแคมป์ไปคนเดียว คาร์เตอร์มันก็บอกเบนว่าให้เวลาออกี้หน่อย ปล่อยเขาอยู่กับตัวเองไปก่อน ทั้งสองก็มาแวะที่ร้านขายของนะคะเพื่อเปลี่ยนชุด แต่เบนก็พบว่าประตูมันโดนทุบ เขาเลยเรียกให้คาร์เตอร์มาดู แต่สิ่งที่คาร์เตอร์มาสนใจกลับเป็นบาร์เปลือยที่ไม่มียามเฝ้า มันเลยลากเบนเข้าไปดูข้างใน พอเข้ามาด้านในมันก็ไม่มีคนอยู่นะครับ คาร์เตอร์มันเลยจะไปกดตังค์เพื่อมาเปย์สาว ปล่อยให้เบนนั่งรออยู่คนเดียว ทันใดนั้นสาวคนหนึ่งก็เดินออกมา เบนก็ตื่นเต้นอย่างมากที่เห็นสาวในบาร์เปลือยครั้งแรก แต่ตามตัวเธอก็เต็มไปด้วยเส้นเลือดนะครับ เหมือนว่าเธอจะเป็นซอมบี้ไปแล้ว จากนั้นคาร์เตอร์ก็โผล่มาโปรยเงินใส่เธอ เสร็จแล้วเธอก็ถอดชั้นบนออก และปีนขึ้นไปลูดเสา ช็อตนี้แหละที่คอของเธอเกือบจะหลุดออกจากบ่า เลือดก็กระเด็นเต็มหน้าไอ้คาร์เตอร์เลยนะครับ จากนั้นยามตัวบึ้มที่เป็นซอมบี้ไปแล้วก็โผล่มา ทั้งสองก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง แต่ซอมบี้มันกลับตามเบนมาในห้องน้ำหญิง ไอ้คาร์เตอร์มันก็โดนสาวขย้ำสมใจ แต่ติดตรงที่เธอเป็นสาวซอมบี้ คาร์เตอร์มันก็ใช้ขวดแตกไปปากฉลาม FiveM บูทลมเข้าที่กลางหัว สาวซอมบี้ไปหวานแบบไม่ต้องรอเอ๋อตู้ปลา เบนก็ยังคงแอบอยู่ในห้องน้ำนะครับ และในจังหวะที่เขาโดนเจอตัว ซอมบี้ก็โดนยิงหัวแบะด้วยลูกซองของเดนิส เธอยังคงมีชีวิตอยู่ จากนั้นเบนและคาร์เตอร์ก็มาเจอกัน คาร์เตอร์มันก็ชี้ไปที่เดนิสนะครับ แล้วบอกคุณเป็นนักเต้นเปลื้องผ้านี่ เดนิสเลยบอกกูเป็นเด็กชงเหล้าเว้ย ออกี้ที่โดนเพื่อนทิ้งเขาก็มาหาโรเจอร์ที่บ้าน แต่เหมือนว่าโรเจอร์จะไม่อยู่ ทางด้านทั้ง3คนก็พยายามขับรถหนีนะครับ แต่ล้ออะไหล่เจ้ากรรมของเบนก็ดันหลุดซะอย่างนั้น ทั้งสองจึงพยายามซ่อมปล่อยให้เดนิสซัดกับซอมบี้คนเดียว โชคดีที่ซ่อมทันและสามารถขับรถหนีออกไปได้ ทั้งฝั่งออกี้พอไม่เจอโรเจอร์ก็ขอขี้ทิ้งไว้สักหน่อย แต่ระหว่างที่ปลดทุกข์อยู่โรเจอร์ก็โผล่มาด้านหลัง ซึ่งมันเป็นจังหวะซิทคอมนะครับ ออกี้เลยรอดไปได้ พอออกมาจากห้องน้ำโรเจอร์ในสภาพซอมบี้ก็ยืนรอเขาอยู่แล้ว ออกี้ที่ไม่รู้เรื่องซอมบี้ก็คิดว่าโรเจอร์ป่วย แต่ทันใดนั้นโรเจอร์ก็วิ่งไล่แดกเขาทั่วบ้าน ออกี้ที่พยายามหนีก็กลิ้งตกลงไปในชั้นใต้ดิน เขาก็ตัดสินใจใช้สเปรย์เผาโรเจอร์นะครับ ตามด้วยการฟาดอีกหนึ่งดอก ทางด้าน3คนก็มาที่สถานีตำรวจ แต่ก็พบว่าพวกเขาติดป้ายว่าอพยพกันไปหมดแล้ว ทันใดนั้นซอมบี้ก็วิ่งตามรถของพวกเขามา ทั้งหมดจึงเข้าไปแอบในสถานี แต่ก็ดันดวงซวยไปเจอซอมบี้ตำรวจควงปืนไปทั่ว คาร์เตอร์มาเลยใช้ขวานจามเขาให้ทีเดียวไปหวัน จากนั้นเหล่าซอมบี้ก็กรูกันเข้ามา ทั้งสามจึงต้องรีบขังตัวเองไว้ในคุกชั่วคราว ทางด้านออกี้พอเผาโรเจอร์เสร็จเขาก็จับมัดไว้กับเก้าอี้ แถมใส่วิกให้ก่อนจากด้วยนะครับ ไอ้คาร์เตอร์ที่ไม่มีอะไรทำมันก็เซลฟี่กับซอมบี้ซะอย่างนั้น ไอ้หมอนี่ปัญญาอ่อนจัด แต่อย่างน้อยพ่อแม่ของทั้งคู่ก็ปลอดภัยเพราะพวกเขาออกไปเที่ยวกันนอกเมือง ตอนนี้พวกเขาเป็นห่วงแค่ออกี้ เพราะเขาถูกทิ้งอยู่ข้างนอกคนเดียว เดนิสก็ถามว่าออกี้คือใคร เบนก็บอกเพื่อนอีกคนในกลุ่ม พวกเราทิ้งเขาไว้เพื่อแอบไปปาร์ตี้ เดนิสเลยถามว่าทำไมไม่พาเขาไปด้วย คาร์เตอร์ก็บอกออกี้ไม่ใช่คนที่จะไปปาร์ตี้แบบนั้น เดนิสเธอเลยแนะนำว่าพวกที่อยากดังในงานปาร์ตี้ตอนม.ปลาย พอโตขึ้นไปมันไร้ค่า คาร์เตอร์ก็ถามว่าทำไมคุณถึงเลิกเรียนม.ปลายล่ะ เดนิสก็บอกฉันเปล่า แต่ฉันสอบเทียบผ่าน เพราะฉันไม่ได้มีพร้อมเหมือนนาย คาร์เตอร์มันก็ยังพูดไม่เข้าหูเธอนะครับจนเกือบโดนเดนิสกระทืบ โชคดีที่เบนเข้ามาห้ามเอาไว้ เบนและเดนี่ก็ได้โอกาสคุยกันอีกครั้ง เบนก็ถามว่าทำไมเธอถึงยิงปืนแม่น เดนิสก็บอกแฟนเก่าของเธอชอบไปซ้อมยิงปืน และเขามักลากเธอไปทุกอาทิตย์ เบนเลยถามอีกว่าแล้วตอนนี้เธอไม่มีแฟนเหรอ เดนิสก็บอกว่าไม่มีก็ดีแล้ว เพราะส่วนมากแฟนของเธอมันห่วยแตก แต่ทันใดนั้นมันก็มีเสียงดังมาจากด้านนอกนะครับ ดึงความสนใจของพวกซอมบี้ ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของออกี้ แต่พี่แกก็ดันซุ่มซ่ามเดินชนรถจนสัญญาณการขโมยดังขึ้นทำให้ซอมบี้หันมาสนใจ เบนก็ใช้ถุงยางที่คาร์เตอร์มันพกมาต่อโคลอี้ในคืนนี้ผูกติดกันและเหวี่ยงไปเกี่ยวกับกุญแจ พอเกี่ยวมาได้ออกี้มันก็ดันเดินมาเตะกุญแจตกท่อซะอย่างนั้น แต่จุดที่น่าสนใจกว่านั้นคือถุงยางที่ไอ้คาร์เตอร์มันพกมานะครับ พี่แกพกมาเป็นโหลเลยนะสงสัยคืนนี้กะไม่นอน เบนก็บอกให้เขารีบหยิบกุญแจขึ้นมา แต่กุญแจมันก็อยู่ลึกเกินไปนะครับ ออกี้เลยใช้มีดงัดประตู เบนก็ถามว่าแกเจอเราได้ยังไง ออกี้ก็บอกตามกลิ่นคนทิ้งเพื่อนมายังไงล่ะ ดอกนี้ผมบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดพอเปิดประตูได้พวกซอมบี้ก็เข้ามาพอดี ฉากต่อไปนี้สำคัญมากนะครับ เพราะซอมบี้ตำรวจสาวทรงบึ้มโดนประตูหนีบเสื้อจนมันหลุด ซึ่งมันเผยให้เห็นไฟหน้าสุดอลังการของเธอ บอกเลยว่าฉากนี้เป็นฉากในตำนานของหนังเรื่องนี้เลยนะ ดูจากหน้าไอ้คาร์เตอร์ก็รู้แล้วว่าเด็ดขนาดไหน แถมก่อนไปพี่แกยังขอขยำไป2ที เรียกได้ว่าคุ้มจัด พอรอดมาได้ทั้งสี่ก็ดันมาเจอซอมบี้คนเสียสติที่คาร์เตอร์มันเคยจ้างไปซื้อเบียร์ในตอนแรก ออกี้ก็โชว์แมนเผชิญหน้ากับมัน เขาก็เห็นว่าซอมบี้มันใส่เสื้อลายบริตนี่สเปียร์นะครับ พี่แกเลยร้องเพลง Baby One More Time ซึ่งไอ้ซอมบี้มันก็ดันร้องไปด้วย สงสัยพี่แกจะเป็นแฟนคลับตัวยงเลยนะครับ ขนาดเป็นซอมบี้ไปแล้วยังร้องเพลงได้ แถมไอ้คาร์เตอร์ยังเข้ามาแจมด้วยอีกต่างหาก แต่ในจังหวะที่กำลังมัน ซอมบี้ก็ดันโดนเป่าจากทหารที่มาเจอพอดี ไปหวานอย่างน่าเสียดาย พอขึ้นมาบนรถทหารก็บอกว่าคนส่วนใหญ่อพยพไปหมดแล้วเบนเลยถามถึงพวกที่อยู่ในปาร์ตี้ซึ่งเรื่องนี้ทหารไม่ได้รู้ด้วยนะครับและตอนนี้มันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งมาถึงสถานที่จัดงานปาร์ตี้ลับแล้วพอคาร์เตอร์นำทางมายังตำแหน่งที่เจฟให้มันกลับไม่ใช่ location จริงในการจัดปาร์ตี้แต่กลายเป็นโรงบำบัดของเสียเหมือนว่าพวกเขาจะโดนหลอกมาด่าซะอย่างนั้น จากนั้นทั้งสามก็แซะกันไปมาและทะเลาะกันแบบเด็กๆเดนิสที่อยู่บนรถกับพี่ทหารมันก็กลายเป็นว่าเขาโดนกัดและเป็นซอมบี้ไปแล้วทั้งสามที่เห็นแบบนั้นเลยต้องรีบมาช่วยพอจัดการได้แล้วมันก็มีวอเข้ามาบอกว่าอีกในไม่กี่ชั่วโมงเมืองจะถูกระเบิดพอได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็ต้องรีบไปช่วยพี่สาวของคาร์เตอร์แต่ก็ติดที่ว่าไม่รู้ว่าปาร์ตี้จัดอยู่ที่ไหน คาร์เตอร์เลยนึกขึ้นได้ว่าพี่สาวของเขาเขียนทุกอย่างลงในไดอารี่ทั้งหมดจึงไปที่บ้านของคาร์เตอร์เพื่อหามันพอมาถึงพวกเขาก็มาหาในห้องของเคนดัลนะครับเบนที่เจอเกะชุดชั้นในพี่แกก็เครื่องค้างไปสักพักแต่ในขณะนั้นซอมบี้ป้าข้างบ้านก็แอบเข้ามาแบบเนียนๆแต่พวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างนะครับออกกี้กับคาร์เตอร์เลยต้องลงมาดู เดนิสก็บอกให้เบนไปบอกชอบกับเคนเดลซะแถมเธอยังให้เขาซ้อมจูบอีกด้วยเจ๊แกใจดีจัด ทางด้านล่างคาร์เตอร์ก็บอกกับออกกี้ว่าคืนนี้เบนไม่ได้อยากทิ้งแกหรอกเป็นฉันเองที่ขอร้อง ออกกี้เลยบอกมาบอกตอนนี้เพื่ออะไรวะที่ตอนทำแล้วไม่คิดทันใดนั้นป้าซอมบี้ก็พุ่งเข้ามาใส่คาร์เตอร์เสียงร้องของเขาก็ดึงความสนใจของซอมบี้ที่อยู่นอกบ้าน ออกกี้ไปเลยทุบป้าไปหนึ่งดอกจนฟันปลอมหลุดจากนั้นซอมบี้อีกตัวก็โผล่เข้ามาทั้งสองก็โดนซอมบี้สองตัวโจมตีนะครับไอ้คาร์เตอร์มันก็โดนป้ากัดก้นโชคดีที่ป้าแกไม่มีฟันทำได้แค่ใช้เหงือกขบๆคาร์เตอร์เลยรอดมาได้ส่วนออกกี้ก็กระซวกซอมบี้อีกตัวและเขาก็ตามมาช่วยคาร์เตอร์ทั้งสองก็ใช้หน้าต่างหั่นป้าจนหมดสภาพแต่เรื่องมันก็ยังคงไม่จบนะครับเพราะซอมบี้ตัวที่เหลือตามเข้ามาแล้วทั้งหมดก็พยายามหนีออกทางหน้าต่างแต่มันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งดึงเบนเอาไว้พอรอดมาได้พวกเขาก็ต้องกระโดดผ่านเทมเปอรีนเพื่อข้ามกำแพง สองคนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ออกกี้โดนซอมบี้ดักเอาไว้ พี่แกเลยซัดไปหนึ่งหมัดและรอดไปได้ เบนได้อยู่หลังท้ายเขาก็เจอไดอารี่ตกลงมาพอดีพอเขาไปหยิบและหันกลับมาก็พบว่าซอมบี้ล้อมเขาไว้หมดแล้วในจังหวะที่เบนจะตกหน้าต่างเขาก็ได้ยื่นมือคว้าบางอย่างเอาไว้ซึ่งนั่นมันก็คือไส้กรอกของซอมบี้ลุงแก่พอเขาเห็นว่าจับอะไรอยู่เบนก็กรี๊ดแตกออกมาเลยนะครับแต่คนที่ไม่ตลกเลยก็คือคนที่โดนดึงนะแม่งยืดอย่างกับเยลลี่ ในที่สุดมันก็ไม่สามารถรั้งน้ำหนักของเบนได้แต่ก่อนที่มันจะขาดเดนนิสก็ได้ปีนเข้าไปดึงความสนใจของพวกซอมบี้เปิดโอกาสให้เบนรอดมาได้ ทั้งสี่ก็รีบหนีมาแอบในบ้านของป้าซอมบี้นะครับแต่พวกเขาก็เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดในบ้านนั่นก็คือแมวซอมบี้แถมมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวทั้งหมดเลยรีบขโมยรถของป้าหนีออกมา จุดนี้มันก็จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดอก ซึ่งก็คือหัวหน้ากองโรเจอร์ พี่แกตามจองล้างจองผลาญจะจัด แต่เบนที่เห็นแบบนั้น เขาก็จำใจขับเสยโรเจอร์แบบเต็มตีน พอรอดจากฝูงซอมบี้มาได้ เดนิสก็อาสาจะแยกตัวไปตามคนมาช่วย ก่อนจะไปเบนก็บอกขอให้คุณเจอคนที่เหมาะสมนะ จากนั้นพวกเขาก็แยกกัน ทั้ง 3 ก็มาเตรียมอาวุธเพื่อไปช่วยเคนดัลฉากนี้วิชาลูกเสือได้ใช้แบบจัดเต็มเลยนะครับ ทางด้านปาร์ตี้ โคลอี้กับแฟนของเธอที่เพิ่งคบได้ 2 นาที พวกเขาก็พากันออกมาในที่ลับตา โคลอี้ก็บอกฉันไม่ยอมเสียตัวให้แฟนที่เพิ่งคบได้ 2 นาทีหรอกนะ แต่นายสามารถละเลงให้ฉันได้ จากนั้นเธอก็นอนใส่หูฟังแบบสบายใจ ทันใดนั้นซอมบี้มันก็โผล่เข้ามานะครับ แฟนของเธอก็โดนมันแดกโดยที่เธอไม่รู้ตัว จากนั้นซอมบี้มันก็เป็นคนมาละเลงเธอแทน โคลอี้ก็รู้สึกเย็นวาบแปลกๆ เธอก็ชะโงกมาดูและพบว่านั่นคือซอมบี้ จากนั้นเธอก็โดนแดกไปหวานแบบเสียวๆ เคนดัลก็พยายามถามเจฟนะครับว่าทำไมน้องชายของเธอยังมาไม่ถึงสักที เจฟมาเลยสารภาพว่าเขาให้ที่อยู่ปลอมกับพวกเขาไป นั่นจึงทำให้เธอโมโหอย่างมาก แต่ทันใดนั้นโคลอี้ก็โผล่มาและแดกเจฟไปคนแรก ซอมบี้ที่เหลือก็บุกเข้ามาในงานนะครับ เหตุการณ์ชุลมุนก็เริ่มขึ้น แต่จากนั้นไม่นาน เหล่าลูกเสือทั้ง 3 ก็โผล่มาพร้อมอาวุธครบมือ พวกพี่แกเปิดตัวเท่จัด เบนก็มาพร้อมกับเครื่องตัดหญ้าติดใบมีด ส่วนคาร์เตอร์ก็ได้ปืนยิงตะปู ของออกี้เหมือนจะเด็ดสุด ปืนพี่แกยิงนัดเดียวทะลุหัวซอมบี้แบบ triple kill เลยนะครับ เบนก็ได้แก้แค้นเจฟอย่างสมใจ ส่วนคาร์เตอร์ก็ได้จัดโคอี้แบบน่าเสียดาย ทั้ง 3 ก็บู๊กับซอมบี้สักพักจนสามารถช่วยแคนเดลไว้ได้ และพอทุกคนออกจากข้างนอกหมดแล้ว เบนก็ล็อกประตูเอาไว้ ทั้ง 3 ก็หนีขึ้นมาชั้นบนในห้องโรงยิม แต่โชคร้ายที่มันไม่มีทางออกนะครับ ออกี้เลยเอาระเบิดที่แอบประดิษฐ์ออกมาจากกระเป๋า เขายอมระเบิดตัวเองตายดีกว่าโดนซอมบี้แดก ก่อนตายเบนก็ได้พูดประโยคซึ้ง เขาบอกว่าเขาชอบการเป็นลูกเสือเพราะมีพวกนายอยู่ด้วย แต่พอจะจุดระเบิดไฟแช็กมันก็ดันไม่ติดซะงั้น ในจังหวะสุดท้าย เดนิสก็โผล่มาจากท่อ เปิดทางให้ทั้งสามหนี เบนและคาร์เตอร์ก็กระโดดลงท่อเหลือไว้แค่ออกี้เขาพยายามจะจุดระเบิดให้ได้ โชคดีที่สามารถจุดติดก่อนซอมบี้จะถึงตัว พอออกมาได้ตึกก็ระเบิดไปบึ้มบ้าม ทุกคนรอดตายมาหมดนะครับ แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบ เพราะหัวหน้ากองโรเจอร์ยังตามมาไม่หยุด แต่รอบนี้พี่แกโดนระเบิดกระจุยทั้งตัว ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของคนที่เดนิสตามมาช่วย ในตอนจบ เดนิสก็บอกให้เบนไปปิด job แคนเดลซะ เขาก็เดินไปจูบเธอแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง ซึ่งไอ้คาร์เตอร์ไม่ชอบฉากนี้นะครับ เพราะพี่แกห่วงพี่สาว แต่มันห่วงเฉพาะกับเพื่อนเท่านั้นนะ แถมมันยังบอกอีกว่าจะไปเอาคืนโดยการจูบแม่ของเบนอีกต่างหาก และ Scout Guide to the Zombie Apocalypse ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 3 ลูกเสือปะทะซอมบี้ ชื่อภาษาอังกฤษของพี่แกยาวจัดๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ก็ต้องถอดสมองดูนะ ดูเพื่อคลายเครียดอย่างเดียวก็พออย่าไปเอาอะไรกับมันมาก บอกเลยว่าเป็นหนังซอมบี้ที่สนุกและปั่นมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ